อันนี้เราก็มาที่ วัดถ้ำพระ ครับเอาอาหารมาให้ลิงฮะแล้วก็มา ดูถ้ำฮะ นี่คือ ครับ บรรยากาศทางลงนี่ครับบรรยากาศ ทางลงถ้ำพระ นี่ฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางลงฮะ อยู่ที่จังหวัด สกลนครครับอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ครับเอาบรรยากาศมาให้ชม ครับ วัดถ้ำพระ เป็นหน้าผา สูงชันฮะ ไม่สบายสบายครับ
แม่นเฮ็ดได้กั้นเป็นเขื่อน หากั้นเป็นเขื่อนอยู่ฮุบ มีห้วยเด้ข้างล่าง
เออกั้นเป็นเขื่อนนี่เต็ม นี่กั้นเขื่อนข้างล่าง
นี่เราก็จะเดินลงไปฮะ ไปตรงถ้ำไปดู บรรยากาศตรงถ้ำ ครับ นี่ก็เป็นทางลงเป็นทาง หินศิลา
บ่ตามมา
มาทำมาดอก
อู้นั่งอยู่บนหัวมี อ่ะ ลงมาลงมา มาเลย
ครับเดินก็ นี่ฮะ
ปะเดี๋ยวมันจะลงมา
ไหลลงเลย
บ่อยู่
มันก็ไปอยู่กับเย็น
นี่ฮะนี่ก็เป็นทางลง ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมฮะ ทางลงถ้ำพระ <coughs> ที่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานท่านมา
นะครับตอนนี้เราก็ ใกล้มาถึงแล้วครับ
ปฏิบัติ
ครับถ้ำพระ นะครับก็เป็น ทางลง
ให้บรรชมบรรยากาศ
นี่ก็ครับ
แต่บ่มัดให้มันง่ายๆคือเพิ่นซื้อเฮาเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนก็สู้ๆเด้อ
เลยเนาะ
อันนี้วัดถ้ำพระฮะ นี่เป็นพระ ที่ปั้นด้วย
ว่าพระที่องค์
ดินเหนียวครับ
องค์ที่เขาจารึกไว้นี่ก็คือสิพระไล่ไปแล้วเนาะ
ปั้นดินเหนียวเอาอิฐ เอาหินมาก่อขึ้นแล้วก็เอาดินเหนียวมา ปั้นขึ้นนะ โอบขึ้น
องค์ประดิษฐ์พระนอน
นี่ครับ
จะจารึก
วัดถ้ำพระ
ไปตอนเพิ่ง
ที่ท่านครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านมา
ว่าไงไปนอนไหน
นั่งปฏิบัติธรรม
สุดใจสุดพุ่น
กรรมฐานฮะ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมา สร้างไว้ ที่มา สมัยก่อน
ฝนมันก็มาสาดเนาะ
นะครับ ข้างหน้าก็เป็นหน้าผา สูงชันลงไป เป็นหน้าผาลงไป ครับ อันนี้ก็เป็น เนี่ยองค์นี้ครับที่เขาเรียกว่าถ้ำพระฮะสมัยก่อนครูบาอาจารย์ ท่านมาแกะก็เป็นหินนะ แกะเป็นรูปทรง พระฮะ เรียกว่าถ้ำพระ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศทั่วไป เนี่ย เอามาให้ชมกัน ท่านใครมาก็มาจาก ครับ ขึ้น อำเภอกุดบากครับบ้านหนองสไนอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครฮะ ท่านใดสนใจมา ก็เรียนเชิญเลยครับ ครูบาอาจารย์ท่านไหนที่จะมาสนใจมาปฏิบัติ นะครับ ก็มีครูบาอาจารย์ท่านประจำอยู่ฮะมาดูแลรักษาอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนอยู่ชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง นี่ลงเดินมาตรงเป็นหน้าผาชั้นล่าง เนี่ย คือเอาบรรยากาศรอบนอกมาให้ชมกัน นี่เราคลิปก็ นี่เราก็จะ กลับ ครับ ขึ้นไปชั้นบนกันข้างบนกัน นะ บรรยากาศมาให้ชม นี่ก็
เวลาแล้วกัน
ว่า โอ้ยเราอยู่ห้องเราบ่เห็น บ่เป็นยาซี่หลังอยู่
นี่ก็เป็นรูปปั้นหลวงปู่ครับ
โอ้ยปวดพักเลย
หลวงปู่แสวง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ที่ผู้ก่อตั้ง
ว่าอยู่ไส
มาบุกเบิกเป็นองค์แรกครับที่วัดถ้ำพระนี่ครับ
ว่าอยู่หน้าห้องนี่
นี่ครับ ลิงฮะ นี่ก็เป็นรูปปั้น
พญายม
ต่างๆครับพญายม เนี่ย
อืม อันนี้นาย
ตัวนี้ฟังแล้วตัวนี้
นายนิรบาล
ครับ
นายทะเบียน โอ้
นี่ฮะ
คุ้มมาก นี่หม้อกระทะทองแดง อันนี้ ยานยานยานให้ลงอยู่ในวันนี้ ยานครับ
นี่ก็รูปปั้นฮะ
ยานให้ลงอยู่
นี่คือนรกฮะ รูปปั้นนรกขุมนรกต่างๆเนี่ย ที่เตือนสติฮะ ปั้นให้เตือนสติคนทำไม่ดีฮะ นี่ฮะ ทำไม่ดีสิ่งไม่ดี นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดถ้ำพระ เนี่ยมาให้ชมกัน ที่จังหวัดสกลนครครับอำเภอกุดบาก นะ นี่ก็เป็นเจดีย์องค์ใหญ่องค์ขาวใหญ่ นะฮะที่มองเห็นอยู่นู่น นะ อันนี้ก็กำลังก่อสร้าง อยู่ นะ นี่ฮะ เอาบรรยากาศ
ยังนี่ หาบหาบ
อันนี้ก็เป็นวิถีฮะ
สร้างอันนี้หาบสร้างหาแมว
วิถีชีวิตนะเป็นรูปปั้นวิถีชีวิตของ ชาวบ้าน นี่ฮะ ปั้น
เอาตัว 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 ชัดป่ะครับ
โดดแสงเนี่ย
สมมุติว่าเราข้ามปึ๊บไปเนาะไปฮอดท่าแขกแม่นบ่ล่ะ
อืม
เราก็ขึ้นเส้นขึ้นทางเหนือเลย
นี่รูปปั้นวิถี
เอออันนึงก็ลงทางใต้ทางใต้ก็ไปพุ่นละปากเซ
ชาวบ้าน
อ๋อปากซี
ครับอันนี้ขึ้นเหนือถ้าขึ้นไปก็
เป็นรูปปั้นวิถีชาวบ้าน
บริคำไซแล้วก็ไปเวียงจันทน์พุ่น
บ้านหนองสนในครับ
ครับหนองหนองคายเนี่ยแหละ คล้ายๆทางผ่านนะนะเหมือนกับอัน
เป็นทางหลวงทางลัด